นักข่าวพวกนี้ยิ่งจะมาทําไมกันอีกเนี่ยถึงคลิปไลฟ์สดจะโดนลบไปแล้วอะแต่ก็มีคนอัดไว้นะคะนันบอกคุณแม่แล้วว่าอย่าเพิ่งมาบริษทัทอะไม่มาไม่ได้วันนี้แม่มีประชุมสําคัญเลื่อนไม่ได้ด้วยเดี๋ยวจะไปเข้าด้านหลังนี่ครับด้านหลังก็ไม่ได้ค่ะนันโทรไปถามแล้วมีนักข่าวไปดักแล้วทีนี้จะเข้าไปยังไงฮะ we yeah. yeah. ครับพอดีวันนี้มีประชุมเรื่องไฟไหม้นะครับถึงผู้สอนไม่สบายแต่เขายังมายังไงก็ต้องเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นหลักนะครับแต่ตอนไล่สดประมูลขอเหมือนจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่ยังไงยังไงยังไงคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะค่ะตอนนี้ขอให้คุณแม่ครับไปข้างในก่อนนะคะใช่ค่ะไปข้นไ้างในไป่้างในไปข้างในไป็้านางในไป้างในไ่ข้างในไปข้านไปข้างในไปข้างในไป้างใน้างไปข้างในไปข้างในไปขนไปข้างนไป้างงไง พี่มันดันทำกับแม่พวกเราเลยแกคงไม่รู้สินะว่าแม่ฉันต้องตื่นแต่เช้าอะ่ะตั้งใจไปซื้อของทําแกะให้คุณสอนเนี่ยฉันรู้ว่าเป็นพวกเกดคนจนนะฉันน่าจะให้แม่ผัดปอใส่อึ่งใส่เขียดให้กินไปแล้วงั้นก็เนี้ยกินนะ้ำก็ตายมาเลยแนละ้วกัน<า> ข่าวว่าเป็นเมียน้อยด้วยนี่บริษัทเอาจะใหญ่โตสงสัยไปแย่งเมียหลวงกับลูกเขามาเนี่ยใช่คนไหนคะ ว่าไงแกเป็นใครแม่ไม่น่าเชื่อแล้วจัดงานประมูลช่วยพวกมันเลยเสียเงินแม่ไม่ว่าแต่ต้องอับอายขายหน้าต่อหน้าคนเยอะเาะเราคนเดียวนะใ่างนั้นคุณแม่จะโทษนันก็ไม่ถูกนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เพราะว่าคุณแม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นันก็ช่วยคุณแม่แก้ปัญหาแล้วแต่ถ้ามันไม่ดีพอนันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเหมือนกันค่ะใหญ่นัน คุณสอนครับอะไรอีทำไมไม่รีบหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ฉันผมกำลังจะไปครับแต่มีคนโทรมาซะก,ก่อนบอลบอกว่ามีหลักฐานจเจ้าผิดบริษัเทเจาได้ครับอะไรนะแล้วมันเป็นใคร